คำว่าความสวยนะคะ มันไม่ใช่แค่เรื่องของหน้าตาแล้วก็หัวจรดเท้าว่าคุณแต่งตัวเป็นลุคยังไงนะคะ ความสวยเนี่ยมันแฝงอยู่ในอะไรรู้ไหมคะ3อย่างนี้นะคะ ถ้าคุณทำได้นะคะ คุณจะดูสวยขึ้นอีก 300% อย่างแรกเลยนะคะ ก็คือเรื่องของพลังงานบวก พลังงานบวกเนี่ยมันก็คือการที่เราเนี่ยคิดแต่เรื่องดีๆตั้งสตินะคะ ใช้ชีวิตด้วยพลังงานที่ดีมี feminine energy ที่ฟ้าเคยพูดอยู่ตลอดเวลาเลยนะคะ สิ่งนี้มันก็จะทำให้คุณเนี่ยสวยมาจากข้างใน คนรอบข้างเขาก็จะรู้สึกได้ว่าผู้หญิงคนนี้เป็นคนที่น่าเข้าใกล้ ต่อมาข้อที่2นะคะก็คือคุณจะต้องรู้สึกภูมิใจและมั่นใจในตัวเองก่อน การที่คุณรู้สึกว่าคุณเป็นคนที่มีคุณค่า มีความภูมิใจในตัวเอง ภูมิใจในสิ่งที่คุณเป็นคุณมีอยู่เนี่ยมันจะทำให้คุณเกิดความมั่นใจ และเมื่อคุณเกิดความมั่นใจปุ๊บคุณก็จะออกไปใช้ชีวิตอย่างมั่นใจ และการพูดการจาทุกสิ่งทุกอย่างนะคะมันจะไปในทางเดียวกัน ก็คือคุณจะทำมันด้วยความมั่นใจ และคุณก็จะดูสวยขึ้นอีก 100% ต่อมาค่ะข้อสุดท้ายนะคะ ก็คือเรื่องของความแพงค่ะ ความแพงเนี่ยมันไม่ได้จำเป็นว่าคุณจะต้องใช้ของแพง คุณจะต้องหน้าตาดูแพงอะไร เพียงแค่คุณดูแลรูปลักษณ์ภายนอกและภายในภายในคือ inner ใช่ไหมคะ mindset ส่วนภายนอกนะคะ ถามว่าผู้หญิงเนี่ยที่ดูแพงภายนอกเนี่ยในความคิดฟ้านะ ถ้าเราไม่มีเวลามากแล้วเราอยากจะดูแลตัวเองให้มีความแพงเนี่ยสิ่งแรกและสิ่งเดียวที่เราต้องดูแลคือผิวเพราะเป็นคนที่ชอบดูแลผิวมากตั้งแต่เด็ก ๆ เลยนะคะ เป็นคนที่บ้าครีมมากๆเลย คือเรารู้สึกว่าถ้าเราผิวดีเนี่ยอะไรมันก็ดีไปด้วยนะคะ แต่ถ้าเราผิวไม่ดีจะแต่งตัวจะแต่งหน้ายังไงมันก็ดูไม่ดีนะคะ แล้ววันนี้นะคะฟ้ามี item ที่ฟ้าใช้ประจำมาแชร์เผื่อใครอยากจะไปซื้อตามนะคะ เรื่องของการบำรุงผิวหน้าตอนนี้ฟ้ากำลังอินกับ La Mer ตัวนี้มากๆเลยมันเป็น emulsion เหมือนเป็นแบบน้ำตบ La Mer นะคะ ซึ่งแบบก่อนที่เราจะลงมอยเจอไรเซอร์อะไรเงี้ยฟ้าลงตัวนี้ ซึ่งมันจะทำให้หน้าเราแบบดูเนียนนุ่มทันทีคือแบบ love มากๆ ต่อมาถ้าเป็นผิวกายฟ้าก็ยังไว้ใจ La Mer เหมือนกันนะคะ ตัวนี้เป็นโลชั่นที่แบบว่าเวลาทาลงไปบนผิวเนี่ยมันทาง่ายอ่ะมันไม่เหนียวเหนอะหนามากนะคะ แล้วก็แบบมันทำให้ผิวเรานุ่ม ยิ่งเวลาเราขัดขัดตัวอาบน้ำเสร็จแล้วเรามาทาตัวนี้มันจะซึมเร็วมากเลยนะคะ นี่แหละค่ะก็เลยมาแชร์นะคะว่าถ้าคุณอยากจะสวยขึ้น 300%คุณสามารถที่จะสวยจากอะไรได้บ้าง ลองเอาไปปฏิบัติกันนะคะ